นี่คือน้องมวก และนี่คือ กูตั้งน่ารักจังเลยลูก <laughs> เดี๋ยวเราจะรีวิวมวกก่อนมวกมา มา หาแม่สิ เร็ว จ้ามาหาแม่มาเออไม่ต้องบ่นเยอะอ่ะไปครับขึ้นที่นอน เออ อ่ะเออใจเย็นนะพี่เขาขอดูหัว เออพี่เขาขอดูหัวนี่นี่หัวเออหัวหัวเป็นแบบนี้ใครทำ ใครทำลูก ใครทำ อ๋อคนนู้น นี่จ้า อืมใช่ไหม ใช่ไหมลูก อ๋อที่หัวแด่นๆนะนะ อ่าโอเคนะคะทุกคนเรารีวิวหัวน้องมวกเรียบร้อยแล้วนะอีกสักรอบ <laughs> บ๊ายบายสิลูกบาย